จรัสสุดาchannel นะคะก็จะพามาเพาะบอนดำสตูลนะคะ ก็ซึ่งหลังจากที่เราได้เง่าบอนดำสตูลมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดดึงตัวเยื่อด้านข้างออกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้หัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยว่าจะผ่าแล้วก็จะชำแบบเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ มีดต้องสะอาดนะคะอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย หั่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะงอกหรือเปล่าก็หั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ พอดีว่า ได้เง่ามาเยอะนะคะ เพราะว่า ในกลุ่มของเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้ด้วยกันคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเง่าเล็กเกินไปก็เสี่ยงที่จะ ไม่งอกได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะหลังจากที่เพาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าประมาณกี่วันถึงจะงอกนะคะ เราจะหั่นเป็นหกส่วนก็ได้นะคะ หรือว่าสี่ส่วนก็ได้นะคะ อันนี้จะลุ้นเลยนะคะว่าเป็นหกส่วนนะคะ หิวของหวานขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มีดไม่ค่อยคม อันนี้เอาแค่ แค่นี้พอ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ลองดูนะคะว่าจะยังไง เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเสียงแทรกเสียงซาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ต้องเข้าใจนิดนึง อันนี้ไม่แน่ใจจะเน่าหรือเปล่า เพราะว่า มันมีแผล เดี๋ยวตรงนี้ขอบขอบนี้จะทิ้งไปเลยนะคะ เพราะดูแล้วน่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เน่าสูงนะคะ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหมือนตัว ยางหรือเรียกว่าเมือกนะคะ เราจะต้องไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามาแช่น้ำยาเร่งราก แล้วก็ตัวปูนแดงนะคะ เพื่อช่วยในการกระตุ้นให้งอกง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวปูนแดงนี้ก็ช่วยในเรื่องการเชื้อรานะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ค่ะหลังจากหั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะล้างสักสองสามน้ำนะคะเพราะว่าตัวบอนนี้มันจะมีตัวเมือกเหนียวๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างทำความสะอาดเอาไปชำเลยตรงตัวที่ชำมันจะมีความชื้นและตัวยางหรือเมือกเหนียวๆนี่มันจะออกมานะคะ แล้วก็ทำให้หัวเน่าได้นะคะ อันนี้ใส่น้ำเยอะไปนิดนึง ค่ะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเราก็จะเอามาแช่ น้ำยาเร่งรากกับปูนแดงนะคะสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเอาไปชำนะคะ แช่ลงไปเลยถ้าใครไม่มีปูนแดงก็สามารถใช้ปูนขาวก็ได้นะคะหรือว่ามียากันราพวกแคปแทนอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอามายกผึ่งแล้วก็ค่อยชำกันนะคะ มาเอาตัวเง่าบอนดำสตูลที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะหลังจากหั่นแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่ด้วย น้ำยาเร่งรากผสมกับปูนแดงนะคะครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นมาวางผึ่งให้ สะเด็ดน้ำนะคะก่อนที่จะเอาลงชำปลูกนะคะ ตัวตัววัสดุที่จะเอามาชำนะคะก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ส่วนขุยมะพร้าวนี้ก็จะเอาไปแช่น้ำประมาณ สองถึงสาม คืนแล้วก็ล้างหลายๆน้ำนะคะเพราะว่า ตัวในขุยมะพร้าวนี้จะมีสารแทนนินซึ่งมันจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้ชะงักได้นะคะ ดังนั้นก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปแช่นะคะไปแช่น้ำ อันนี้หลังผ่านจากการแช่น้ำมาแล้วสามคืนแล้วก็ล้างหลายๆน้ำแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ให้มันเปียกหมาดๆนะคะแล้วก็เอามาใส่ถาดไดโซะนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีถาดไดโซะก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว กล่องพลาสติกอื่นๆก็ได้นะคะที่มีฝาปิดนะคะ หรือถ้าเป็นกล่องที่ไม่มีฝาปิดเราก็สามารถที่จะใช้ถุงพลาสติกนี้มาหุ้มนะคะมาหุ้มเป็นการ อบหรือว่าเป็นการเพาะแบบระบบปิดนะคะ อันนี้เราก็เอาหน่อวางลงเลยนะคะเอาฝั่ง แผลลงนะคะ วางลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะงอกหรือเปล่านะคะ หลังจากหั่นอย่าลืมเอาไปล้างนะคะเพราะว่ามันจะมีตัวเมือกเหนียวๆนะคะตัวเมือกเหนียวๆนี้มันจะมาเกาะแล้วก็จะทำให้ไม่งอกได้นะคะซึ่งก็ดูในกลุ่มของเอ่อคนที่ปลูกต้นไม้ก็จะมีหลายๆท่านที่ไม่ได้ล้างแล้วก็ทำให้ตัวหัวบอนเน่าแล้วมันก็จะเป็นยางเหนียวๆออกรอบตัวชิ้นเง่าบอนที่เราผ่าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณสิบสี่วันนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่า น้องงอกหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นกาบมะพร้าวที่เอ่อเรา แช่น้ำล้างทำความสะอาดแล้วก็จะเปียกหมาดๆนะคะน้องก็จะมันก็จะมีความชื้นอยู่ในตัวของมันเองแล้วนะคะ วางลงไปเลยดูนะคะว่าการเพาะแบบหั่นชิ้นนะคะเง่าบอน หนึ่งเง่านะคะสามารถผ่าได้เยอะมากเลยนะคะอันนี้ถ้าเกิดงอกหมดนี่เราได้เยอะมากเลยนะคะ เราก็ฝังมันไปนิดนึงนะคะ ในระหว่างที่เราจับตัวเจ้าเง่าบอนนะคะ ก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะคะสำหรับคนที่แพ้ง่ายนี่ก็คันเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขยับให้ชิดกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า ชิ้นที่ผ่าค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะไม่พอวางไม่พอนะคะ ก็ถี่มากหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลังจากที่งอกแล้วเราก็จะต้องเอาไป ชำลงปลูกลงดินอีกอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่เป็นการชำน้องเพื่อล่อรากก่อนนะคะ เงาบอนหนึ่งหัวผ่าได้เยอะมาก ซึ่งตัวบอนสีอื่นๆชนิดอื่นๆก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ในการที่จะชำแบบหั่นชิ้นนะคะ น่าจะไม่พอแต่ก็ขี้เกียจ เตรียมถาดไดโซะใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่แยกเบียดเบียดกันไปเลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นชุมชนแออัดนิดนึง ว้าย หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ พอดีว่า ที่สวนเพาะกระบองเพชรด้วยนะคะ ก็เลยมีฝาเป็นเซตที่ไว้เพาะระบบปิดนะคะ เราก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นฝาใสเราก็สามารถที่จะมามองได้นะคะ ว่ามีหัวไหนเน่าหรือว่ามันเริ่มงอกหรือยังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีก็สามารถที่จะใช้กล่องพลาสติกทั่วไปได้นะคะ กล่องพลาสติกที่มีฝาปิดตามร้าน ยี่สิบบาทมีขายนะคะ หรือไม่งั้นก็จะเป็น กล่องอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีฝาก็ใช้เป็นวิธีการหุ้มพลาสติกเอานะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจรัสสุดาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมารีวิวให้ดูหลังจากที่เราเพาะแล้วก็ปลูกตัวเง่าบอนดำสตูลนะคะ สวัสดีค่ะ